น้ำท่วมอีกแล้วจ้า พี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่ง ตกเมื่อไหร่ท่วมเมื่อนั้นครับผม โอ้ นี่หน้าห้องนะคะ กำลังไอ้นี่ค่ะ นี่ก็กำลังไหลมาค่ะ เห็นไหมคะ น้องฟอนอยู่นิ่งก่อนสิ นี่มันกำลังไหลมา โอ้ย อันนี้หน้าห้อง former service นี่นะคะ นี่นะคะ น้องฟอน
สวัสดีค่ะ
โอ้ ขนข้าวขึ้นหนีน้ำแล้วจ้ะ ตกเมื่อไหร่ท่วมเมื่อนั้นค่ะ โอ้ my god
แม่ นี่เห็ดเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เห็ด นี่ ไม่ใช่
พุ่น
เห็ดจริงๆ
สอบข้าว น้ำ โอ้ ตาย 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 ตาย
โอ้ย
พุ่น เบิ่งจ้า พุ่น น้ำร่วนร่วน เห็นบ่ ท่วมอีกแล้วค่ะ โอ้ย my god my god ท่วมดีเนาะน้องฟอนเนาะ
ใช่
อู่เฮานี่ท่วมดีเด้
ท่วมดีมากเวลาฝนตก ท่วมดีดี
สู้ไหมเราสาน้ำวันนี้
มาวันนี้ไม่ค่อยไหว ไม่ค่อยพรุ่งนี้
บุญมี เธอหยุดเลยนะ เธอหยุดเลยนะ ท่วมคักท่วมแน่จ้ะ เบิ่งเลย พุ่น แม่นสิท่วมหน้าห้องแล้วบ่ เป็นไงพ่อ สู้บ่ สู้บ่เจ้า ฮะ
บ่ได้บ่ สู้
อันปลั๊กมันอันเปียกอยู่ แป๊บนึง โอ้ย มื้อนี้มันคือหนักแท้
แม่น เห็นบ่ อย่ามันบ่เอาถุงเข้ามาก่อน
น้องฟอนพอแล้วลูก
เหนื่อยมาก